นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ ไอ้บัฟมึงทำอะไรของมึงอยู่เนี่ย ก็สวดมนต์อยู่ไงพี่มึงสวดอะไรของมึงอยู่ก็ไม่รู้ก็ทำตามๆเข้าไปใครสวดอะไรผมก็สวดตามเขาก็เห็นเขาสวดกันอย่างเงี้ย แล้วมึงรู้ความหมายไหมมันแปลว่าอะไร เดี๋ยวมึงก็โดนหลอกแบบที่เพื่อนคนจีนหลอกมึงอะไหนมึงลองบอกมาสิว่าสวัสดีภาษาจีนพูดว่าไงอ๋อสวัสดีเหรอครับ แปลว่าฉี่เฉียงเฉียง ไอ้ชิบหายบัฟหลบแทบไม่ทันแล้วสวัสดีลาก่อนอ่ะภาษาจีนว่าไงสวัสดีลาก่อนแปลว่าเยี่ยวเฉียวหัวครับ ไอ้ชิบหายบัฟพอแล้วไม่ต้องละหยุดหยุดเลยมึงไม่ได้มึงจะสวดอะไรมึงก็ต้องรู้ความหมายว่าแปลว่าอะไรไม่ใช่คนอื่นเขาหลอกอะไรให้มึงสวดมึงก็สวดส่งเดชไป พระเขาเรียนปริญญาธรรมเรียนปริญญาเอกเขายังต้องใช้บาลีแปลเป็นภาษาไทยเลยแล้วมึงเป็นใครมาสวดภาษาบาลีเรื่อยเปื่อยส่งเดชแบบนี้โดยที่ไม่รู้ความหมาย มันแทบจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยมึงได้ประโยชน์ก็แค่นิดเดียวจิตมึงเป็นสมาธินิดเดียวแต่มึงไม่ซาบซึ้งกินใจกับความหมายที่แท้จริงกูจะยกตัวอย่างให้มึงนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตแปลว่าขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าอะระหะโตเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองเข้าใจไหมเวลาสวดแปลด้วยในส่วนของบทสวดอิติปิโสพุทธานุสติก็จะมีความหมายอย่างนี้ว่า อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธเพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชาจรณะสัมปันโนเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะอันนี้คือตัวอย่างนะบัฟบัฟสวดบาลีแล้วบัฟต้องเข้าใจภาษาไทยด้วย บัฟจะได้เข้าใจและมีความซาบซึ้งในความหมายจิตน้อมไปในความเข้าใจของสิ่งที่พระพุทธองค์สอน เข้าใจนะครับอ๋อเข้าใจแล้วครับพี่ต่อไปผมจะทำความเข้าใจกับความหมายแล้วครับขอบคุณครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะรู้ความหมายเพิ่มเติมผมได้แปะลิงก์ตัวอย่างไว้ใน description ท่านสามารถกดลิงก์แล้วหาดูได้หรืออาจจะพิมพ์คำว่าสวดมนต์แปลทำวัดเช้าเย็นใน YouTube หรือใน Google ท่านก็จะเห็นข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการแปลของการสวดมนต์ต่างๆ อันที่จริงการสวดมนต์ก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องท่องเหมือนบทกลอนหรือบทกวีเราสามารถอ่านทบทวนแบบง่ายๆแบบที่เราอ่านหนังสือทั่วไปได้เพราะความสำคัญคือการอ่านแล้วทำความเข้าใจในความหมายไม่ใช่เป็นการร้องเพลงหรือว่าเป็นการท่องบทกลอนกวีก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับแล้วพบกันใหม่ครับ